นะครับก็คือ พญายมนะครับนี่นะครับกำลัง พิจารณาคดีอยู่นะครับ อันนี้เป็น ฉากที่กำลัง เอาเอาบัญชีนะครับมาเปิดดูนะครับ บัญชีสีดำนะฮะ แล้วก็อันนั้นก็ บัญชีสีดำน่าจะเป็นบัญชีความชั่วนะครับส่วนบัญชีสีขาวน่าจะเป็น บัญชีความดีนะครับนี่เขากำลัง ตัดสินคดีความอยู่นะครับนักโทษ ชายหญิงนะครับถูกเอ่อ ถูกเอ่ออะไรอะล่ามโซ่ตรวนไว้ที่คอนะครับ กำลังนำมาพิพากษา นะ เนี่ยครับก็มาดูการพิจารณาคดีที่ตรงนี้นะครับ ทางด้านนี้นะครับ เป็นบัญชีหนังหมานะ โหมาแค่ดูผมยังรู้สึกขนลุกเลยนะครับ ก็ ให้สร้าง ความดีนะครับ อย่าทำชั่ว ก็เป็น พญายมนะครับในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็มีคาถาที่เคย บูชาท่านนะครับปโตเมตังปรชีนังสุกโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุกโตจุตินะครับ นี่นะฮะ นะครับอันนี้ มีถือ ตีศูนย์นะครับกับ สื่อหนังสืออีกมือหนึ่งนะครับ เนี่ยครับอันนี้อันนี้เป็นโซน พญายมนะครับ นี่ครับก็คือกระทะทองแดงครับโอ้กำลัง เอาหอกนะครับ จ้วงเข้าไปที่ ร่างกายนะครับเพื่อไม่ให้ออกมาจากเอ่อ ตรง กระทะ ทองแดงนะครับอันนี้ก็มี เอ่อเจ้าหน้าที่นะครับคอยที่จะทุ่มคนเข้าไปใน กระทะทองแดงนะครับ ก็ได้สร้างเวรกรรมไว้มากมายนะครับอันนี้ตามที่เขาบรรยายไว้นะครับ นี่ครับก็ เราก็เดินรอบกระทะทองแดงนะครับ นะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยที่จะจ้วงท้องจ้วงอกนะครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ เอาไว้เป็น เครื่อง เตือนใจนะครับ ก็เสียวๆเหมือนกันครับมาที่โซนนี้เดี๋ยวจะเก็บไปฝันนะครับเดี๋ยวต้องไปสุด สุดท้ายที่หลวงพ่อโตให้ได้นะครับ ก็ เดินไปที่โซนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น ทำบาปเมื่อชอบ วางเพลิงตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็เมื่อ ตายไปแล้วครับยมทูตก็จะเอามาทรมานโดยการเผาไฟนะครับ นี่ครับก็ไป อยู่ในนรกนะครับก็ เอาไปเผาไฟนะครับถ้าพยายามออกมาเมื่อไหร่ยมทูตก็จะ ปักอกให้กลับไปอยู่ใน กองไฟนะครับ นี่ครับสภาพ สภาพของ นรกในขุมนี้นะครับ อ้อครับแล้วก็ ปักจิ้มเข้าไปนะครับเข้าไปที่กองเพลิงนะครับ กองไฟ เนี่ย แล้วก็วนรอบใน นรกขุมนี้นะครับ เนี่ย ไปดู นรกขุมต่อไปนะครับอันนี้เหมือนเป็น นะครับ โดน เทียมเกวียน แทนวัวแทนควายนะครับ ก็ บาปเมื่อเป็นมนุษย์นะครับชอบโกงอิฐหินดินทรายนะครับ ช่อลาดบังหลวง เมื่อตายนะครับก็ถูกนำมาให้เข็นรถเหล็กนะครับแล้วก็ ใช้แส้เหล็กเฆี่ยนตีเจ็บปวดทรมานนะครับ ก็เป็นพวกที่ชอบ โกงนะครับอิฐหินดินนะครับ เนี่ยครับ ก็โดน อันนี้รู้สึกว่าโดนฟาดเข้าที่คอนะครับ ส่วน คนนี้โดน โดนทิ่มไปแล้วครับเลือดไหลที่ กลางหลังนะครับ นะครับคนนี้กำลังโดนหอก นะครับ ปักอยู่ที่ ไหล่หลังนะครับ ผู้หญิงผู้ชายนี้ก็ เข็น รถเกวียนนะครับ เนี่ยครับ ไปน่ากลัว นี้ จำลองไว้ว่าเอ่อ บาปเมื่อเป็นมนุษย์นะครับ ชอบ ตกปลานะครับตบตกกุ้งแทงเต่านะครับ เมื่อตายไปแล้วยมทูตก็เอาเหล็กแหลมนะครับ แทงนะครับเพื่อให้ได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่งนะครับก็อันนี้ เป็นภาพจำลองที่ว่าเอ่อที่ชอบ ตกปลานะครับ ก็ จำลองว่า หัวเนี่ยกลายเป็นปลานะครับแล้วก็โดน เอ่อที่ตกปลานี่เกี่ยวปากนะครับ ส่วนอันนี้ก็ น่าจะเป็น แทงเต่านะครับแทงเต่า อันนี้แทงแทงกบนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เอาขวาน เอามีดนะครับ มีดจามหัวนะครับอันนี้น่าจะเป็นหอยหอยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ฟันไปที่ไหล่ของ คนหัวกุ้งนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น นรกขุมนี้ครับ มันก็เลี่ยงยากนะครับเพราะว่า ถ้าอยู่ตามต่างวัดนี้ก็เรา ก็ต้องเอ่ออะไร ตกปลาอะไรมาเลี้ยงชีพนะครับ ดู บาปที่นรกขุมนี้นะครับ ก็ชอบทรมานสัตว์ให้ได้รับความเจ็บปวดครับ เมื่อตายไปแล้วยมทูต ก็ลงโทษโดยใช้มีดฟันเหล็กแหลมครับแทงปากนะครับ โอ้น่ากลัวมากเลย อันนี้เป็น เป็ดนะครับ ส่วนอันนี้ ยมทูตกำลังจะ ฟันไปที่ มนุษย์หัวไก่นี่นะครับ ส่วนอันนี้ ยมทูตกำลังฟันไปที่ท้องของสุกรนะครับ ส่วนอันนี้ก็ปาดไปที่คอนะฮะ อันนี้ก็ให้ เหยี่ยวนะครับ จิกไส้นะฮะ ไปน่ากลัว นะฮะอันนี้นรกขุมนี้นะครับ ไป ก็เหมือนเหมือนที่ทรมานนะครับ เหมือนเป็นที่ชดใช้บาปใน ตามความเชื่อของเอ่อทางนรกนะครับ กลุ่มนี้นะครับ เอ่อกำลังโดน ตีหัวจามหัวนะครับแล้วก็ เลื่อยเลื่อยตัวนะครับเลื่อยที่ท้องนะฮะ กำลังโดน ทรมาน นะครับ ก็บาปเมื่อครั้งเป็นมนุษย์นะครับได้สร้างความเจ็บปวดให้คนอื่นด้วยมีดด้วยหอกด้วยขวานนะครับเมื่อตายก็จะถูก โดนทรมานเช่นเดียวกับที่ทำกับเขาไว้นะครับ พวกที่ชอบ ทรมานคนอื่นด้วย การใช้ความรุนแรงนะครับ อันนี้เป็นภาพ จำลองที่เขาสื่อมาให้ตรงนี้นะครับ นี่ครับอันนี้มีโดนจับ จามไว้ที่หัวนะครับ อันนี้ก็โดน เลื่อย นะครับ ก็ เป็นภาพ ที่น่ากลัวนะครับ นี่ นะครับ ไปไปดีกว่า เป็นบาปนะครับเมื่อครั้งเป็นมนุษย์นะครับ ชอบโกงหลักเขตที่ดินนะครับ เมื่อตายก็ต้องมานั่งเฝ้าหลักเขตที่ดินนะครับ แล้วก็บาปนโยมนะฮะ ไปไหนไม่ได้ มาดู ต่อไปนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นโกงที่ดินนะครับ ก็ ตายไปแล้วก็ต้องมานอนแบบที่ดินนะครับ ก็ เมื่อกี้ อันอันอันซ้ายเป็นโกงหลักเขตที่ดินนะครับ ก็มาเฝ้าหลักเขตที่ดิน ส่วนอันขวานะครับเป็นโกงที่ดินของคนอื่นนะครับ ก็เลยต้องมาแบกที่ดินนะครับ อันนี้มาดู ขุมต่อไปนะครับ อันนี้โดน ด้านขวาสุดนี้โดนดึงลิ้นนะครับ อันนี้โดนแทงที่ หน้าอกหรือเปล่านะครับ อันนี้ ชอบด่าพระภิกษุ สามเณรครับ เมื่อตายก็จะถูกเอาเหล็กแหลมครับดึงลิ้นออกมา ให้ทรมานนะครับอันนี้เป็นภาพที่ ชัดชัดๆนะครับ อันนี้ก็มาดูต่อนะครับ นี่อันนี้อันนี้โดน อันนี้ก็ โดน ดึงลิ้นนะครับ นี่ โดนเครื่องมือทรมาน กระชากลิ้นออกมานะครับ อันนี้นะครับ บาปเมื่อ เป็นมนุษย์นะครับ ชอบกินเหล้า ไม่ทำบุญกุศลนะครับสร้างแต่ความชั่วนะครับ เมื่อตายยมทูตก็เอาน้ำทองแดงร้อนๆเนี่ยมากรอกปากนะครับ อันนี้ถือถือขวดเหล้าอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็น้ำจากกระทะทองแดงนะครับ ยมทูตกำลัง บังคับ กรอกปากเข้าไปนะครับ ทั้ง ชายทั้งหญิงนะครับ นี่ก็ กำลัง อ้อนวอนขอ ขอร้องนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเกี่ยวกับพวกยาเสพติดนะครับ ติดยาเสพติดเนี่ย ก็โดนล่าม โซ่ไว้ที่คอนะครับ นี่กำลัง มีมีบ้องยานะครับกำลังหั่นยาอยู่นะครับ นี่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ อันนี้ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ครับชอบคบชู้ แล้วก็ ยังไม่ทำบุญ เมื่อตายไปแล้วนะครับ ลิ้นจะยาว นะครับ ตายแล้วไม่ได้เกิดบาปนะโยม นะอันนี้อ่านอ่านตามที่เขาบรรยายมานะครับ อันนี้บาปเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ชอบ แย่งผัวของคนอื่นนะครับ ลิ้นก็จะยาวบาปนะโยม นะครับ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ไม่ชอบทำบุญกุศลพอตายแล้วท้องใหญ่แสนทรมาน นรกแบบที่เอ่อ เป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะครับก็คือนรกในการ คบชู้นะครับก็จะต้องไป ปีนต้นงิ้วซึ่งมีความแหลมคมนะครับ ตรงข้างล่างก็มีหมาพันธุ์ ขาวดำนะครับเหมือนวัวกำลังกัดตูดอยู่นะครับ นี่ครับก็ ปีนขึ้นไปนะครับข้างบน นะฮะปีนขึ้นไปบนต้นงิ้วนะครับ แล้วก็ เลือดก็ไหลอาบ ต้นงิ้วขึ้นไปนะครับโอ้โหข้างบนนั้นเขา โอ้ขึ้นไปสร้างจนได้นะครับ นี่ก็ยมทูต ก็ จะปาหอกนะครับให้ปีนขึ้นไปต้นงิ้วไปเรื่อยๆนะครับ นี่หมาก็คอย กัดคอนะครับ นะอันนี้เป็น หมาหมาพันธุ์ที่อยู่ในนรกนะครับขาวดำนะฮะ นี่ครับโอ้นี่กำลังโดนแทงสี่ข้างนะครับ โอ้ ต้นงิ้ว นะฮะ นี่อันนี้ คนนี้ก็โดนแทงนะครับ ก็ ชอบคบชู้สู่ชายนะครับ สู่หญิงด้วยนะครับก็ หมากัดอีกาจิตนะครับ หอกแทงทรมานมากนะครับคนนี้สักเป็นลายมังกรที่ กลางหลังด้วยนะครับ โอ้โห มันจะมืดๆไปหรือเปล่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์นะครับชอบเฆี่ยนตีพ่อแม่ภิกษุสามเณร เมื่อตายนะครับยมทูตเอามีดฟันเลื่อยฟันมือเจ็บปวดทรมาน นะครับอันนี้เป็นพวกที่ชอบ กระทำกับ พ่อแม่นะครับใช้ความรุนแรงกับพ่อแม่นะฮะ ก็ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆสื่อว่าเออ เราใช้อวัยวะ ไหนในการ ทำลายนะครับเราก็จะโดนลงโทษณจุดนั้นนะครับ นี่นะครับก็โดน เลื่อยมือนะครับ อันนี้ก็ถูกแขวนนะครับ แล้วก็อาจจะโดน มีดสับไปที่กลางหลังนะครับตอนเด็กๆก็เคยดูภาพอะไรพวกนี้ครับรู้สึกกลัวนะครับ นี่ครับก็ เป็นบาปที่กระทำกับ พ่อแม่นะครับที่ทาง ทางวัดได้ สื่อไว้เป็นคติ สอนใจนะครับ น่ากลัวมากเลยครับกำลังโดนกระซวกท้องนะครับ ลิ้นก็ยาวออกมาด้วยนะครับ อันนี้น่าน่าจะทำแท้งครับ กรรมจากการทำแท้ง บาป บาปจากการทำแท้งนะครับ ก็โดน หอกนะครับ เสียบไปที่ปากด้วยนะครับ นะครับก็ เมื่อเป็นมนุษย์นะครับชอบทรมานผู้อื่นนะครับ เมื่อกี้เข้าใจผิดว่าทำแท้งนะครับ ก็ เมื่อตอนเป็นมนุษย์ชอบเอาหอกแทงปากนะครับเมื่อตายไปแล้วยมทูตก็เอาหอกแทงปากทรมานแสนสาหัสนะครับ นี่เอา แทงท้อง นะ นี่นะครับ อันอันอันนี้บรรยายไปตามที่ป้ายเขาเขียนไว้นะครับ ตรงแผ่นภาพนี้นะครับอย่างกะคันอ้อยนะครับ แล้วก็โดนดึงลิ้นออกมานะครับ นอนบน ที่แหลมๆนะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทำผิดบาปอะไรนะครับ ครับรีดรีดเหมือนอ้อยเลยนะ โอเคครับอันนี้ก็เป็น สภาพ เอ่อนรกนะครับในแบบต่างๆที่ทาง วัดเขาได้ จำลองไว้นะครับก็เป็นภาพ น่ากลัวน่ากลัวนะครับ เพื่อที่ไม่อยากให้คนทำบาปนะครับก็เลย เสนอสื่อมาใน แบบจำลองของความกลัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไป ดู คือ พ้นพ้นจาก โซนนรกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปโซนพระนะครับเพื่อให้ มีมีภาพที่ สว่างขึ้นมานะครับ อันนี้ก่อนพ้นโซนนรกครับก็เป็นพระมาลัยนะครับเทศนาโปรดสัตว์นรกนะครับให้ไปผุดไปเกิดนะครับ นะครับแล้วก็ไปโซนหลวงพ่อโตนะครับ อืมหลวงพ่อโตก็ มองมานะครับ ให้ความรู้สึกที่ สว่างนะครับ เมตตา